We are on the trip. บ่ายวันนี้นะคะเรามาถึงกันแล้วค่ะ จุดประสงค์ของเราในการมาซานฟรานซิสโกในครั้งนี้เพราะเราอยากจะมาเที่ยว vineyard ที่นาป้านะคะ เรายังไปกันไม่ถึงนาป้าค่ะตอนนี้ค่ะ เรามา stop กันที่ Cline Vineyard นะคะ เมื่อสักครู่เราได้ taste ไวน์ไปแล้วค่ะ รสชาตินะคะไวน์ขาวสอง rosé หนึ่งแล้วก็ไวน์แดงสองนะคะ เราได้ข้อสรุปกันมาว่าไวน์แดงขวดสุดท้ายเนี่ยเป็นขวดที่คุณสามีชอบมากที่สุดเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านนอกของ vineyard ที่นี่นะคะ แล้วถ้ากล้อง pan ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือที่ที่เขาปลูก ไร่องุ่นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ไร่ไวน์ของตระกูลคลายนะคะ
ไม่เหลือแต่ตอแล้วครับ
ทำไมเหลือแต่ตอ นั่นสิเขาเก็บไปแล้วใช่ไหม ไร่นี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะหกร้อยเอเคอร์เนาะ ก็คืออันนี้เหมือนแค่เอาไว้โชว์เฉยๆ ที่ที่เขาปลูกก็คงจะอยู่ด้านใน
We are on the trip. ตอนนี้ครับเรากำลังเดินไป ทานอาหารกลางวันกันครับที่โซโนมาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโซโนมานะครับ เป็นอีกเมืองหนึ่ง ที่ มีการผลิตไวน์เยอะมาก นี่เราก็จะมากิน Mexican food
ลองไอศครีมอันนึงมันเรียกว่า sparkling strawberry มันมีแอลกอฮอล์ด้วย ขอเขาชิม ตอนนี้อยากจะกินอะไรที่มัน creamy ก็เลยได้ strawberry ไอศครีมมา ไอศครีมร้านนี้นะคะ ไกด์บอกว่าเขาทำ freshly made every day ไม่ประหลาดใจเลย เพราะว่าคนเดินเข้าร้านตลอดเวลาค่ะ มัน creamy มาก ๆ เลยสม กับที่อยากจะกินมาก ๆ เลย ถามว่าอากาศหนาวไหมบอกว่าหนาวแต่ไอติมก็อยากมาก็อยาก
อันนั้นเป็นรสอะไรครับ
สตรอเบอรี่ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ที่
นี่
grow จากในฟาร์ม อยู่ในเมืองนี้แหละ เมืองนี้ชื่อเมืองโซมันโซมานา โซโมนา
ตรงนี้เป็น The City Hall.